อาจารย์คะ เต้นให้ดูหน่อยค่ะ
Music โอ้ยพอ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 แล้วจ้าพอแล้วพอแล้ว
อาจารย์คะอาจารย์คะ
คะ
อาจารย์ชื่ออะไรอยู่โรงเรียนอะไรคะ
คุณครูเจนนี่แสนสนคนสวย อยู่โรงเรียนคลองลานวิทยา โรงเรียนคลองลานวิทยาจะเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษา 2567 แล้วนะคะทุกคน โดยที่เราจะเปิดเป็น 2 รอบนะคะ รอบแรกคือรอบของห้องเรียนพิเศษค่ะ ซึ่งมีเฉพาะม.1 นะคะ รอบห้องเรียนพิเศษเราจะเปิดรับสมัครในวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ ส่วนรอบปกติทั้งม.1 ม.4 และปวช 1 เราจะเปิดรับสมัครพร้อมกันในวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 ค่ะสำหรับห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เราเปิดเป็น 2 แผนการเรียนค่ะ และแต่ละแผนการเรียนเรารับแค่ 36 คนต่อห้องเท่านั้นนะคะ แผนการเรียนที่ 1 ก็คือแผนการเรียน IEC ค่ะ ซึ่งแผนการเรียนนี้เราจะเน้นทักษะการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ
Welcome to คลองลานวิทยา School.
欢迎到คลองลาน中学。
และห้องเรียนพิเศษอีกหนึ่งห้องของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ คือห้องเรียน Eastman
ความรู้หลากหลาย
เอใจให้สแมท
สำหรับม.4 นะคะ เปิดแผนการเรียนทั้งหมด 5 แผนการเรียนค่ะ แผนการเรียนที่ 1 คือ แผนการเรียนวิทย์คณิต
มีบีกเกอร์ มีหลอดแก้ว พร้อมฉายแววเด็กวิทย์คณิต มาเรียนด้วยกันนะ
แผนการเรียนที่ 2 แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษค่ะ
We are waiting for you guys.
น้องๆม.3อย่าลืมมาเข้าสมัครเข้าสายศิลป์อังกฤษกันเยอะนะคะ
Hey!
แผนการเรียนที่ 3 แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีนค่ะ
我们
แผนการเรียนที่ 4 แผนการเรียนวิทย์เทคโน
เรียนเทคโนพร้อม take care
แผนการเรียนที่ 5 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา
การเรียนดีกีฬาเด่นต้องวิทย์การกีฬา
และนอกจากนี้เรายังมีโปรแกรมของปวชพาณิชยกรรมอีกหนึ่งห้องเรียนค่ะ
คิดจะรักต้องนักบัญชี
สำหรับปฏิทินการสมัครสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจโรงเรียนคลองลานวิทยา เพจ KLV Picture เพจงานทะเบียนโรงเรียนคลองลานวิทยา ลำดับขั้นตอนการสมัคร สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ เว็บไซต์โรงเรียนคลองลานวิทยา สำหรับขั้นตอนรายละเอียดการสมัคร สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ปุ่มเมนูสมัครเรียนออนไลน์ ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถที่จะสแกน QR Code สอบถามได้เลยครับ แล้วเจอกันที่โรงเรียน